โอ๊ย
โอ้ยจอย อาจจะงอย มิลาของใหม่
พามิรามาเล่นของเล่นใหม่ นะครับ ที่หมู่บ้านเพิ่งสร้างเมื่อวันนี้แหละมั้ง <laughs> ฉลองเลยคนแรกเลยนะครับ เพราะเด็กคนแรกของหมู่บ้าน
อุ้ย
หืม
มันคือมดหรืออะไรอ่ะ
<laughs> ทำไมไม่เดินน่ะลูก แม่ดูลูกหน่อยสิคะ <laughs> คุณแม่เล่นเองนะครับตอนนี้ <laughs> แม่
เอามิลามาดิ
แม่รูดซิปหน่อยค่ะ
อุ้ย
เอาจากก้อยนะคะ
มันจะเกย มิลามา มาเล่นนี่ก่อน อันนี้ตามมา ตามมามิลา เร็วมิลา ทางนี้ เร็วเร็วดี เร็วเร็ว อันนี้อันนี้มิลา มิลา อันนี้ อันนี้นะของดี เร็วเร็วเร็ว อาจจะไป อาจจะไป หนึ่ง สอง สามเอ้ยอย่าไม่ต้องจับเลยหนึ่ง สอง สาม
ไป
เอ้ย
ว้าว สุดยอดเลยครับมิลา อื้อฮือ คุณแม่สนุกกับลูก
หนึ่ง สอง สาม
นอนฝืดอ่ะ หือ
อันนี้กับอันนั้นเท่ากันเนาะ
เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ มาดูนี่
อุ้ยอันนั้นเหมือนจะสูงกว่านะคะ นะ
อื้อหือ
นี่ ไม่อะไรหรอกไม่ลา
เท่ากันเป๊ะเลยครับคุณแม่
หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ทราบบ่ทราบบ่ ทราบไหมคะ ทราบบ่ มันปีนตรงนี้ได้ไหมล่ะ ทำไม่ได้อ่ะ
มันยังไม่ได้ล็อก
ไว้ ตรงไหน อึ๊บ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ ยังไม่ชอบเหรอคะ ไม่ชอบก็ไม่ชอบแม่เล่นคนเดียวก็ได้
ระวังยุงนะแม่
เวลา ไม่อยากเข้าอ่ะแม่อ้อมละ
ติดนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ
ตึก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 
โอ้เด่นนะครับตึกสตะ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 ตึกอ่ะโยกซ้ายตึกสตะตึกสตะตึกสตะตึกโยกขวาตึกสตะตึกตึกสตะตึกตะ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 ตึกสตะตึก
ทำไง ตึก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 
โอ้ยุงนะครับแม่นะ
ตึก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  ตึกตึกตึก
ตึก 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 โอเคไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะโอเค อ่ะปีน
ไปบันไดที่น้องชอบอ่ะน้องชอบปีนบันไดไหมอ่ะ
ปีน มิลาปีนจ้ะ
ป่ะ
เฮ้ย
เอ้ย อึดอัดจังเลย
ใครคะ
แม่
<laughs>
อุ้ย มา
อ่ะมิลาเล่นเองมิลาเล่นเอง
นั่งไม่ได้ก็นั่งเอา นั่งแบบนี้ก็โยก
อยู่ที่โยกเลยเหรอ อ้าว ไม่เล่นซะแล้ว อ่ะ
ถึงถึงถึง
ได้เวลาเดินทางกลับแล้วยังคะเอ่ย
ถึงถึง ถึง
ลูกสาวพ่อ
ถึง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 
ตะกี้เจออันนี้ไปหนึ่งปึ้ง <laughs> รู้เหลืองเลยนะจ๊ะใช่ไหมตึกสตะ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 
เออ
อ่ะ นะฮะวันนี้จะได้กลับละไป วันนี้เอาเวฟพันมาวอร์มเครื่อง
วิพัน
<laughs> ก่อนที่มันจะพัง <laughs> จ้ะไปนะจ๊ะมิลาไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
บายบา ยส่งจุ๊บจุ๊บ
ส่งจุ๊บหน่อยโอเค ไป